สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอดจะพาทุกคนมาเรียนการถ่ายภาพเซลฟี่ของเหล่าซือ Lisa กันดีกว่า เนื่องจากทางแบรนด์ vivo นะคะก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับคลาสเซลฟี่ของเหล่าซือ Lisa วันนี้นะคะแอดก็เลยจะพาทุกคนมาเรียนรู้เทคนิคจากเหล่าซือ Lisa กัน ว่าจะถ่ายเซลฟี่ยังไงให้ดูเป๊ะดูปังเหมือนเหล่าซือ Lisa กันบ้าง และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ คำถาม เหล่าซือคะ ฉันแสดงอารมณ์ไม่ดีเลย ภาพเซลฟี่ออกมาก็ดูเด๋อๆ แข็งทื่อไปหมด อันนี้ต้องทำยังไงคะ เหล่าซือ Lisa ของเราก็เลยตอบว่า งั้นก็ไม่ต้องพยายามค่ะ ทำหน้านิ่ง คูลๆไปเลย ก็จะดูเท่ไปอีกแบบนะ และการเซลฟี่ออกมาก็จะได้ภาพที่ดีเหมือนกันค่ะ เหล่าซือคะ เวลาถ่ายเซลฟี่ไม่รู้ว่าจะวางมืออีกข้างนึงไว้ตรงไหนอะค่ะ เหล่าซือ Lisa ก็เลยตอบว่า งั้นลองใช้มือของคุณแตะคางดูเบาๆนะคะ แล้วก็ปล่อย inner ออกมาทางสีหน้า ให้ดูเหมือนว่าฉันกำลังใช้ความคิด ก็จะช่วยให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ เหล่าซือคะ ทำไมภาพเซลฟี่ของฉันจึงออกมาธรรมดาน่าเบื่อตลอดเวลาเลยอะค่ะ เหล่าซือ Lisa ก็เลยตอบว่า ก่อนที่คุณจะถ่ายเซลฟี่ ลองมองไปรอบๆนะคะ ดูว่าคุณมี prop ประกอบหรือฉากอะไรบ้าง ที่คุณสามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็สามารถออกแบบท่าทางที่เหมาะสมได้ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีช่อดอกไม้ ก็ถือช่อดอกไม้ เอียงศีรษะลงนิดๆ แล้วก็ยิ้มกว้างไปเลยค่ะ อ่ะและนี่ก็เป็นบทเรียนสั้นๆง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้เพิ่มเติมได้ด้วย จาก Lisa Summer Class Selfie เรียนทริคเซลฟี่ดีๆ จากเหล่าซือ Lisa ค่ะ แอดเชื่อว่ามันก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเอาไปทำตามได้ด้วยนะ และถ้าใครทำแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ